บางเสียงแรงนำเลย
โอ้มาหลาย
<laughs>
ไม่ลงไม่เนี่ย
โอ้มันสิเต้นเรื่อยตัวนี้
มันมันมันเสียอะไรเงี้ยวะ
ติดมาจากข้างใต้ตัวนี้
เออดูใต้กันยอนมันติดเลย
โอ้
ขึ้น ขึ้นวัน
พวกหางแดงๆเอาขึ้นเลยพอเด้อ
เอาข้างเรียนกันเลย
เออ
ถ้ากูมันเอาขึ้นอยู่
บักโตะกันการในไล่เอาปล่อยไว้
นี่ บักติ้งแดง
โอ้โหปล่อยปล่อย
มามา
ยืนต้มหนาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวมันหลาย
โอ้ยลูกมันมันออกลูกยังวะ
ว่ามันตึกแง่ แม่แต่งโต๊ะกับแบบดีไป
โอ้ยเอาน้อยเดี๋ยวเครื่องโต
ความท้ายความ
เอาสอบมาเลย
มันบ่เคยไปสอนพระตบนี่เฮ็ดบ่เป็นนี่นี่
โอ้ขนาดไปส่งบ่ได้สอนเนี่ย
โอ้มันเต้นออกหลายอย่างเนาะโอ้มันหลอด
ใช่เราต้องแยงกูเถอะ
ที่เหมือนนี่ฟัง
นั่นปลาตะเพียนก็ยังมีอยู่
เอาอีกที่ว่ารอบนึง ว่าถ้าไม่แห้งก็ซักว่า
ไข่
แต่ว่าเอาเอาไป
ปล่อยเนาะ
ปลาอย่าง
ปลาตะเพียน
เออ
เอาปาก
เนี่ย น้องตูนจ้ะ
อย่าไปปล่อยมัน
ปล่อยปล่อย
เอามันกินปลาอยู่บ่นี่
ฮะ
มันกินปลาอยู่
กูกูมาสู่มูหรอก
บ่
กินผัก
ถ้าบ่กินปล่อยรถ
เอาแม่สอบ
นี่ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ตัวหนึ่ง
โอ้ย
อะไรตัวหนึ่งสองตัว
นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ใหญ่เอาตัวนี้
หลาบตูมันอินไม่หรอก
โอ้สี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยจะไปถึง เฮ้ยสองตัวป้าไปนี้เสียวเองครับ
เออ โอ้ยกบ
เอาเอาเอากบกบกบเอาอะไรซื้อ
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยปล่อยมาเลย
กบก็มี
โอ้ย
นี่เอาพวกกินปลา
ไอ้พ่อโตมันห่อง
มา
มันก็มาหูดีเสียเดียวนี่
ตอนนี้คือปล่อย ตัวนึงคือแม่
เอาลงมาถือไปเลย
ตัวน้อยมัน
ปล่อยมา
จับได้ป่ะ
ตาย
ตัวน้อยตัวน้อย
เรายังก็มอง
ด้านไหนมันเห็ดเรา
จับไปกันเนี่ย
น้ำมันไหม เอาจับไป
มือทางนึงเทิกอะไรมาที่
อีตาดันดันสวิตช์ขึ้นเนี่ยเห็นว่าสวิตช์นั่น
ผมจะเอา
เออ
ผู้อย่างปลานี่เลย
โอ้ยเลี้ยงปลาจีกะ
ไว้ ปลาโถ
มันยามจุกฟ้ามันเลิกเลย
ตะพังเนาะ
มันพังที่บัก
ปล่อยหรอก ปล่อย
คันมึงขึ้นฟ้าได้แม่งกูแทงเงินมึงหาบาท ลงเลย <laughs> หากระมุ่มขึ้นกระแบบโดนเกือบขึ้นเมื่อไหร่
ผู้ใดมาไถนาบ่
น่าจะทำตัวละโลอยู่หรอกเนี่ย
ยกยก
ตัวละโลน
สามตัวโลอยู่หรอก
พี่นานี่
ว่าลงหน้ามัน ยังว่าลงหน้าเพื่อน
จับเอาเบิด กูบ่จับเพมหรอก
ฉันมีออกซิเจน
บ่แม่น
มัน
กูไปวัดกูสายไปป่ากูบ่อึด
คอย ก็เอาลูก ไป
สายไปป่ากูอยู่หั่น บังโลกไฟฟ้า
มันโมโหจักไงมันมันออกลูกตัวตัวซ้ำหนึ่งมันก็ออกลูก
ห้า
นี่นี่ปลานี่
ห้าเกี่ยวด้วยเหรอ ปลายัง
มาของกูคือบ่ออก
เพิ่นเอาอันพันออกลูกมาปล่อยก่อน
โอ้เอาพันออกลูกมาปล่อยโอ้ย
เออ
มันดีแล้วพันออกลูก
หลายแห่งดีกว่า
หลายสิ <laughs> ลูกแย่งกินอาหารเบิด
แบ่ง
มีเบิดทุกรุ่น
เดี๋ยวกูจะมาเอาไปปล่อยสากูอยู่
โอ้กูมีแต่รุ่นแบบนี้นี่
เออ
อย่างเงี้ยว่ะ
อืม
อยู่พอดีเลย
ทำข้อมือ
ก็ขนาดต้นสั้นนี่ก็ออกลูกเนาะ ออกแบบไล่เลย
อืม
อ่า
ยุบไปเนี่ย
ตัวน้อย
กูบอกรู้เลยพี่
น้ำไม่ยังจ้ะ
ไปปล่อยสากูอยู่ เดี๋ยวกูจะเอา
มันต้องมีมันต้องมีออกซิเจน
เออเอาเอาเอาไปปล่อยแน่พ่อลุง
นะ
เอาไปปล่อยแน่
นี่ข้าวนี้มันออกลูกแล้ว
มันมันหลายแฮง
แม่นแป้วหลอดไป
ลูกเลยแบบไร
หลอดหลอดไหม เดี๋ยวเขาจะป้อให้ หลอดป้อใส่ถุงดิ เขาก็เอาจุ่มลงลงน้ำเขาก็ปอกปุ๊บปุ๊บได้เลย
เป้าปากมันบ่
บ่ล่ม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 เออแม่นอยู่
นิดหน่อยซ้ำหนึงก็เอาขึ้นไปโหลดพ่อ หาหาแดง
ล่มเงื่อนไอ้เรื่องเขาก็พุดเขา ออกซิเจนคือกันเนี่ย
โอ้ยตาว่าฝนตกยังมาเอา
ๆบ่
มันจังว่าตาย
เออ
โอ้ยแค่ทีเมื่อวานสาวบาทเดียวเท่านั้น
บาเตียสิฮอด
เออ
บาเตียสิฮอดบ้าน เรียบร้อย ทอดกรอบ
บอกไว้เท่านี้ว่าบ่เห็น
โอ้ยปล่อยให้ปลากิน
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยโอ้ยกูละสาวน้ำอยู่
ไปหมด
ตายยังจะมากินหอยสลี
ว้าวมวนที่
เก็บให้อีซีไง
มื้อนี้เข้าเราก็ได้มื้อนี้
มันออกแล้ว
โอ้ยออกทำท่าสิเหรอ
ตามนะ
ปกปก กูสิไปออกเราแล้วมืออื่นซะอื้อขึ้น
ว่ามึงมึงมึงเอาเราบ่
ออกออกเองออกเอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกกับแก็บ กับแก็บกับมึงเองมาใส่ปัญหาแล้วมึงออกเรา
ไปออกเดี๋ยวพาไปออกยังบ่อยากดีเลย
เออ
มองไปออกเลย
ยาหักใหม่บ่
บ่บ่เรากินได้น่ะอันเดียว
ว่านั่งบ่ออกจากกอกน้ำเลยว่างั้น ตายเนี่ย อ่านั่งเฝ้ากอกน้ำเลย
มันก็ตั้งนั้นเรื่องโอ้ตั้งนั้นก่อนก็ว่า
โอ้ยยังสุด
อยู่ทางอยู่ทางคนไปออกวัดนี้ยังอยู่ไกลเติบ
ของ นั่นนี่ประตูมันใหญ่
กินเข้าไปเป็นบ้าได้เลยก่อน
อ้าวมันคือไปซื้ออีหั่น
ได้จะบอก
หมู่เลยว่ากันบ่กันบ่เสือก็ลองไปดีว่ากันนะ
อ่ะตะกบมันเป็นบ่า
หน้าวัดแล้วว่า
บางตัวซะนั่นนะ
อยู่ผมมือ
เที่ยงประเดชนี่
มามาอาจารย์ต้อมเอาปลาขึ้นก่อน
โอ้
มาก่อน
ยา คุณป่า
ตากแดดเดียวส่งมาให้แม่เฒ่าก่อน
กันนี้กันเลย
ทั้งสูไปแม่นบ่
อยากก็จะเม็ด
ตอน
ทับทิมหักตัว
มันเห็นมันได้กินนี่กับอันนี้เราถาม
แน่
โอ้ปลาอันนี้ก็หลายอยู่ตัวนี้
เห็นหมูสูบไล่นี้เลยดิว่าเขาตัวเขาไล่นี้เลย สูบยาไกลเราสูบเลย
ปลาปากวะดิ
ย้อนลงต้น
ปลาตะเพียน
ตาย เดี๋ยวเขาโดดม่วนอ่ะ
อันเรากินพวกหมูเองนักของเรา เออสองหลัง
โอ้ยอย่าไปออกเราเรากินพวกนี้เด้อ
เจ็บก็จะกินอะไรก็ยังว่าไป
เปลืองแห้งเลย
มามาแดดข้างนอก เขาเขาพี่ละ
เราคนเดียว
แดดมันขาว
สองคนบ่บ้อง
บ่นี่ลูกไอ้น้อง
โอ้เดียวของอีหนุ่ม
โอ้
ผู้หนึ่งมาใหม่ผู้หนึ่งอยู่ไม่ใหญ่
เรียกว่าที่ละ
ว่า
ผู้ชาย
บักกุ้มปุ้ยกัด
ระวังมันมันแทงเลยอย่าเลย
บัก บักบักบักกุ้มปุ้ยกัดเขาเลย
เอา